อันนี้หอพงศธรนะฮะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้แต่ประเด็นว่าในมันมีห้องหนึ่งที่กลิ่นแรงมากแล้วชั้นนี้คือห้องรายวัน นะครับแล้วปกติเราอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ใช่ไหม เลี้ยงสัตว์ได้เลย1 ถึง 3ตัวอนุญาตให้เข้าพักจริง3 ถึง 4ตัวก็ได้อยู่แต่เรามาดูห้องนี้กันว่าเขาเลี้ยงสัตว์ไว้กี่ตัว สัตว์เลี้ยงนะครับ คือแมวนะฮะ มาดูกันนะอันนี้คือห้องรายวันนะย้ำเลยเปิดได้เลย
เอ้ยค่อยๆนะ
เปิดได้เลย
ระวังนะ
ทำเอาคนรักแมวเนี่ยคุณผู้ชมรู้สึกไม่ดีเลยฮะเพราะต้องบอกว่ากับคลิปที่มันเกิดขึ้นเนี่ย น่าสงสารน้องมากๆโดยต้องบอกว่าเจ้าของคลิปเนี่ยเขามีการโพสต์นะผู้ชมบอกว่า เลี้ยงแมวตัวเดียวจริงๆเหรอพี่ก็เหมือนมีการถามเจ้าของห้องนะฮะว่าเฮ้ยเขาเนี่ยอาจจะบอกหรือเปล่าว่าเอ้ยในห้องเนี่ยฉันเลี้ยงแมวตัวเดียวปรากฏว่าพอขันกุญแจเข้าไปหรือบิดกุญแจเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชม เจอแมวทั้งหมดเนี่ย29 ตัวโอ้โหช็อกสิฮะบอกตอนแรกเนี่ยตัวเดียวตัวเดียวปรากฏว่าเข้าไปดูในห้อง แมวเต็มห้อง29 ตัวคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่าแมวแต่ละตัวเนี่ย สายพันธุ์แบบเปอร์เซียอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยน้องๆเนี่ย น่ารักมากๆฮะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าเจ้าของเนี่ย เขาทิ้งหรือเปล่านี่มีการตั้งคำถามว่าเอ้ยทำไมทิ้งให้น้องอยู่กันแบบนี้29 ตัวเนี่ยหากมันหิวโซมากๆมันจะกินกันเองหรือเปล่าทีนี้เราไปดูความคืบหน้าคุณผู้ชมว่าเอ้าแล้วเจ้าของห้องไปไหนแล้วทำไมทิ้งน้องแมวที่น่ารักแบบนี้เนี่ย แบบนี้ได้ลงคอได้ยังไงซึ่งงานนี้ครับผู้ชมปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย เจ้าของห้องเนี่ยเขากำลังที่จะมีการเอาแมวเนี่ยกลับไปเลี้ยงซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการอัปเดตจากเจ้าของช่องนะฮะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาแมวส่วนนี้เนี่ยใส่ตะกร้าไว้เนี่ยตามภาพคุณผู้ชมแล้วก็จะเอาไปอยู่ในที่ที่มันได้มีความดูแลให้อาหารมันอย่างถูกต้องเพราะต้องบอกว่าหากทิ้งให้มันอยู่แบบ29ตัวในห้องไร้คนเหลียวแลไร้คนดูแบบนี้เนี่ย ต้องบอกว่าโหถ้าปล่อยไปสักเดือน2เดือนเนี่ย ดูไม่จืดแน่ๆคุณผู้ชมเพราะต้องบอกว่ามันไม่มีใครดูแลมันซึ่งงานนี้เนี่ยเจ้าของห้องเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีการให้แบบว่าเอ้ยรับน้องแมวมาเลี้ยงหรืออะไรนะครับเดี๋ยวเขาเนี่ยก็จะมีการรับน้องแมวเนี่ยมาเลี้ยงในเวลาต่อมานั่นเองเราลองไปชมคลิปดูฮะ
เป็นพวกแบบ หรือว่ามันเริ่มต้นจาก2ตัวแล้วขยายพันธุ์วะไม่น่าใช่นะ เนี่ยมันเปอร์เซียหมดเลยนะแมวพันธุ์หมดเลยนะเนี่ย
ไม่ออกไม่ออก
ถามคนที่อยากหาบ้านไหมผมว่าคนใน TikTok ผมอยากได้เลยอะทรงเนี้ย ดูดิจริงๆมีแต่แมวสวยๆนะเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ออก ใช่
ดูดิไอ้นี่ก็สวย
หน้าตาน่ารักมากเลย
แต่ละตัวมีแต่ตัวแมวสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วทำไมมัน หรือว่าแค่พ่อแม่เดียววะแล้วดูดิลูกมัน pattern เดิมๆอ่ะใช่ปะ
น่าจะพ่อแม่เดียว
เออพ่อแม่เดียววะเนี่ยแล้วลูก pattern เดิมๆอย่างนี้ควรทำหมันนะดูดิลูกมันลายมัวหมดเลยอ่ะ
ยายจะออกยายจะออก
มีนี่อีก มี
ใช่
คือโอ้มีในนี้อีก มีนี่อีกไอบี
ใช่เหรอ
เออนี่อีก
แสดงว่าเกิน23ตัวแน่
โหอันนี้ท้องอยู่เนี่ย อันนี้ท้องด้วย โอ้โห
นู่น
โหแล้วเขาอยู่ยังไงเนี่ยหรือว่าเขาเช่าห้องรายวันเพื่อเอาแมวมาใส่ไว้
เพราะว่าเขามาจ่าย
ไอ้นี่ขาพิการด้วย
ยอดแล้วแต่ว่ากลิ่นมันแรงเราเลยต้องเปิด
โอ้ เข้าใจอยู่แต่มันเยอะเกินไปที่บอกแล้วที่พักคนมันไม่ใช่ที่รับฝากแมวเนาะโอ้โห
เขาน่าจะแบบเอามาปล่อยเพราะว่าเห็นว่า
คลิปนี้ผมพูดคำว่าโอ้โหกี่รอบเนี่ย <laughs> มันเยอะเกินเยอะจริงๆเยอะเกินไป
ไม่ก็อย่าออกค่ะอย่าออก
โอ้โห คุณดูพี่ตรงนี้อีก
ใช่ใช่
ในห้องน้ำอีกก็มี
ในห้องน้ำก็มีอีก
นี่ค่ะห้องน้ำก็มี
ว่า30ตัวมีว่ามี30ตัวโอ้โห
น่าได้ 30ตัวน่าจะได้
อยู่ในคอกอีกอยู่ในคอกเขาอีก
โอ้โห โอ้เดี๋ยวเราต้องสืบกันหน่อยแล้วว่าเขาเลี้ยงแมวเยอะขนาดนี้เขาทำอะไรเลี้ยงทำไมต้องเยอะขนาดนี้
เยอะมาก
เนาะ
เยอะมาก
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ